สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ vip นะครับพี่ๆลืมเขียน vip นะครับ นิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า นะครับผมของผมเนี่ยในรอบเช้า ผมให้วิ่งศูนย์กับหกนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครวิ่งศูนย์เนี่ยเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะเข้าไปที่ ถ้าจำไม่ผิดเข้าไปที่สองศูนย์แล้วก็ผมให้วิ่งหกกับรูดหกนะครับก็คือว่าเอ้ยวิ่งศูนย์กับรูดหกนะครับพี่ๆก็เข้าไปเต็มๆเนาะหกศูนย์นะครับในตัวเจาะด้วยในรอบเช้าผมหาแผ่นกระดาษอันนี้ไม่เจอนะครับพี่ๆเนาะก็อย่างที่บอกบางครั้งผมทำทำคลิปที่ห้องนะครับแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะครับบางทีก็อาจจะลืมไว้ที่ห้องนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับในรอบเช้าเนี่ยถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยก็ถือว่าได้เฮทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับส่วนในรอบบ่ายมาแค่วิ่งศูนย์นะครับตัวเจาะไม่มานะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้แนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับนิเคอิเช้านะครับวันอาทิตย์ ผมได้นะครับสายวิ่ง สายวิ่งให้ไปที่เลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์นะครับ ห้าสอง ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าสองนะครับ อันนี้นี่แค่อีกเช้านะครับพี่ๆ นะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนแนวทางในรอบ รอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายนี้ผมให้ ผมให้วิ่งไปที่เลขสี่ นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้านะครับ เม็ดเดียวนะครับสามตัวให้ไปที่สี่ ศูนย์หนึ่งนะครับผม นี่เลยนะครับ แนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆขอให้พี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามมีโชคทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ